สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรม พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีมีนในเดือน มกราคมพ.ศ. 2568 นะครับผม เริ่มเปิดไพ่เลยครับ ได้ไพ่ดีได้ไพ่10เหรียญ10เหรียญเป็นนิมิตหมายอันดี และเป็นไพ่พื้นดวงชะตาของราศีมีนนะครับผม และมันบ่งบอกถึงอดีตมันบ่งบอกถึงช่วงนี้ด้วยช่วงนี้เป็น เขาเรียกภาพรวมของณขณะนี้ว่าเป็นอย่างไรพื้นดวงภาพรวม ไพ่ใบที่2บ่งบอกถึง อดีตที่ผ่านมาเมื่อคร่าวๆและไพ่ใบที่3บ่งบอกถึงปัจจุบันไพ่ใบที่4บ่งบอกถึงอนาคตเริ่มทำนายเลยอันนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อนหรือปีก่อนเพราะมันเข้าสู่ 2568 แล้วก็เริ่มทำนายแบบใหม่4ใบจาก3ใบนะครับผม จริงๆไพ่10เหรียญเนี่ย มันคือความสมบูรณ์ มันคือความสมบูรณ์แล้วมันก็คือ แบบเสร็จสรรพ ในด้านการเงินทั้งหมด ความร่ำรวย เศรษฐีอภิมหาเศรษฐีบ้านที่อยู่อาศัยทุกอย่างพร้อมมันคือแบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราศีมีนเนี่ยจริงๆเนี่ย เดี๋ยวพูดถึงผู้ดวงก่อนนะราศีมีนจริงๆเนี่ยถ้าไพ่นี้เห็นไหมผู้ชายรวย ผู้ชายคนที่แก่เป็นคนมีอายุมากมันหมายถึงว่าถ้าเป็นผู้หญิงคุณมักจะได้ผู้ชายที่มีอายุมากกว่ามักจะนะไม่ใช่ทุกคนนะ มักจะได้ผู้ชายที่มีอายุมากกว่าหรือคนที่มีสูงคนที่สูงอายุ หรือถ้าคนที่เด็กกว่า ก็มักจะได้คนรวย แต่สูงอายุเขาเรียกคนรวยแต่ว่า เขาเรียกยังไงมีความเป็นผู้ใหญ่อ่ะเพราะถ้าเกิดเขามีความเป็นเด็กกับ อะไรอย่างเงี้ย ก็มักจะไม่รวยหรอกใช้คำนี้นะก็มักจะไม่รวยหรอกก็คือความคิดเป็นเด็กความคิดแบบ แบบเบาอะ ไม่มีปรัชญาไม่มีอะไรเลยเหมือนกับความคิดอะไร สักกระบวย ก็ไม่รวยหรอก ก็จะไม่ใช่เป็นคนแบบนี้นั่นเองแต่ว่าไพ่ใบนี้ทำไมถ้าเป็นผู้ชายล่ะราศีมีนคุณมักจะมีผู้หญิงอุปถัมภ์ถ้าเป็นผู้ชายนะมักจะมีผู้หญิงอุปถัมภ์ ผู้หญิงอุปถัมภ์ในที่นี้ไม่ใช่เกาะกินนะ มันหมายถึงว่าคุณมักจะได้ผู้หญิงที่ช่วยเหลือเช่นสมมุติว่าแต่มันก็ยังประสบความสำเร็จในที่สุดนะอย่างเช่นว่าคุณ อยากไปติดต่อคนคนนี้ที่ เป็นผู้ชายมักจะติดต่อยากถ้าคุณเป็นผู้ชายราศีมีนนะติดต่อผู้ชายอาจจะเข้าหายากแต่คุณไปติดต่อหลังบ้านที่เป็นผู้หญิง อาจจะเป็นเมียเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงหรือว่าเจ้านายผู้หญิงก็มักจะประสบความสำเร็จเขาจะให้ความช่วยเหลือคุณเต็มที่ จนทำให้คุณได้กลายเป็นเศรษฐีนั่นเอง บางทีคุณอาจจะตกถังข้าวสารก็ได้ใครจะรู้ จนได้กลายเป็นเศรษฐี เพราะไพ่นี้คืออย่างน้อยผลสรุปในชีวิตมันคือภาพรวมของชีวิตเราเรียกอย่างนี้ดีกว่า เพราะไพ่พื้นดวงก็คือภาพรวมของชีวิต มันดีอะมันได้10เหรียญ ผมพูดว่าใบนี้ดีสุดๆเลยนะ มันคือดีสุดๆในเรื่องการเงินอยู่แล้ว ถ้าไม่รวม King of Pentacles มันคือ10เหรียญ มันคือดีที่สุดในด้านการเงิน และมันยังหมายถึง ถ้าคุณ อันนี้ผมพูดคร่าวๆก่อนที่จะเปิดเข้าสู่ไอ้นั่น มันคือถ้าอยากขายบ้านขายรถขายได้ ขายทรัพย์สินขายได้ ซื้อทรัพย์สินได้ซื้อ นั่นเองนะครับผม อยากได้บ้านอยากได้รถ อยากซื้อนู่นซื้อนี่ที่เป็นทรัพย์สิน สมหวังทุกประการ ได้เงินตามที่ต้องการก็จะได้ แต่ว่าพื้นดวงช่วงนี้ดี เอาช่วงนี้นะไม่ใช่พื้นดวงภาพรวม ภาพรวมก็ดี ภาพรวมคือได้เป็นเศรษฐีนะครับผม แต่จริงๆราศีมีนเนี่ยทำไมถึงได้เป็นเศรษฐี มันต้องมีคนแก่คนเนี้ย เห็นไหม คนแก่คนเนี้ย ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นคนแก่คนนี้มันคือใคร เห็นไหมคนแก่คนเนี้ย มันหมายถึงว่าคุณก็จะมีคนแก่คนนี้อุปถัมภ์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะได้คนอายุมาก คนมีบารมีคอยส่งเสริม อาจจะได้สามีรวย สามีไม่จำเป็นต้องเป็นสามีอายุมากก็ได้ อาจจะเป็นสามีอายุน้อยกว่า แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในที่นี้ความคิดก็ได้นะ หรือบางทีอาจจะได้ผู้ที่เป็นพ่อ พ่อตัว พ่อตา อันนี้พอเข้าใจนะครับ พ่อตัวคืออะไร พ่อตัวคือพ่อเรา ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะ ทั้งผู้ชายหมายถึงทั้งราศีมีนผู้ชายราศีผู้หญิงก็ได้พ่อตัว พ่อตา แม่ตัว แม่ตา อันนี้พอเข้าใจนะ ผมพูดประมาณขนาดนี้นะ แม่ตัว แม่ตา พ่อตัว พ่อตา นะครับผม ก็คือแม่ของเขา หรืออาจจะเป็นญาติผู้หญิงของเขา หรือจะเป็นญาติผู้หญิงของเรา เอ้ย เป็นแม่ของเรา อะไรอย่างนี้ หรือพ่อของเรา หรือญาติฝ่ายชายของเขา หรือว่าจะเป็นผู้ชายที่สนับสนุนเราก็ได้ ไพ่นี้ยังตอบอะไรได้อีก มันหมายถึงราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก แต่นี่จะไม่ค่อยเกี่ยวกับไพ่เท่าไหร่นะ มันแปลได้ว่าถ้าเป็นคนน่ารัก ก็แสดงว่ามีคนสนับสนุน เห็นไหมว่าคนห้อมล้อมเยอะแยะ ผมลืมบอกไปอย่างว่าลิซ่าเนี่ยราศีมีน ลิซ่าเป็นยังไง เป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้เป็นอย่างนี้ แต่ถามว่าชีวิตของลิซ่าจริงๆ ผมนึกเพิ่งนี้ ผมเพิ่งนึกได้ว่าลิซ่าเนี่ยจริงๆเนี่ย ตอนนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ ก็เห็นไหมราศีมีน เห็นไหมว่าคนห้อมล้อมเยอะแยะ และยังหมายถึงเนี่ยไพ่นี้จะมี อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่ามันมีลักษณะบุคคลอะไรนะครับ ผมพูดประมาณนี้พอนะ จึงบอกว่าไพ่ใบนี้มันคือ10เหรียญมันคือสภาวะที่บ่งบอกว่าช่วง ดวงณตอนนี้ ช่วงณ ทั้งหมดของชีวิตภาพรวมราศีมีนจะโชคดีมากในเรื่องของคนอุปถัมภ์โชคดีมากในเรื่องของฐานะโชคดีมากในเรื่องของการเงินเอาเน้นการเงินนะความรักถามว่าดีไหมความรักดีมากถ้ามีคนสูงอายุหรือคนที่อายุเด็กกว่าแต่ว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่เข้ามาในชีวิตถ้าเขายังไม่เข้ามาเป็นยังไง ก็หมายถึงว่าก็ยังไม่เจอไงแต่ถ้าเกิดมีเจอเข้ามาแล้วก็คือส่งเสริมต่อดวงชะตาราศีมีนเป็นคนที่อยู่ใกล้และจะมีความสุขสำหรับคนที่เข้ามาใกล้ราศีมีนเช่น อาชีพที่เหมาะ นักร้องนักแสดงก็คนพวกนี้ถามว่าเป็นคนที่มีอยู่ใกล้และจะมีความสุขก็คือเป็นคนสร้างสีสันนักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์ พวกคนที่เป็นดาราศิลปินพวกคนที่เป็นพยาบาลเน็ตไอดอล พวกเนี้ยหรือคนที่เป็นแบบคนที่เป็นทำสาธารณประโยชน์ให้กับคนทั่วไปพวกมูลนิธิการกุศลพวกโค้ชครูพวกอะไรเงี้ยที่อยู่ในพื้นที่ฉากหน้าแสงสว่าง พวกดาวอะไรทั้งหมดดาว TikTok ดาว TikTok หรือรวมดาวประจำดาวอะไรทั้งหมดหญิงงามประจำเมือง อะไรพวกเนี้ยเนี่ยคือลักษณะของราศีมีน และถามว่าดวงช่วงนี้เป็นไง โดยรวมนะ ค่อนข้างดีในเรื่องการเงินจะมีคนห้อมล้อมแบบนี้ แต่ถามว่ามายืมเงินไหมไม่ใช่ คนห้อมล้อมแบบนี้คือเอาเงินมาให้คุณนะครับผม ถามว่า อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างปลอดภัย ถามว่าช่วงเนี้ย เกณฑ์ของคุณอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างปลอดภัยในเรื่องของการเงิน ราศีมีนได้ใบนี้ก็คือเฮงสุดๆแล้วแหละ เฮงมาก การเงินถามว่าจะมีสิทธิ์ได้เงินก้อนใหญ่ แต่ใหญ่จากไหนอาจจะเป็นเรื่องหวยหุ้น การถูก อะไรประมาณพวกนี้ หรือจะเป็นเรื่องของการที่ลงทุนแล้วได้เงินได้หมดและจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต บางทีเสี่ยงโชคหรืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการลงทุนโดยที่ไม่ได้เสี่ยงโชคแต่การลงทุนเกือบ ขึ้นชื่อว่าการลงทุนมันก็คือการเสี่ยงหน่อยนึงอ่ะ อาจจะได้ ก้อนโตก้อนใหญ่ขายบ้านขายรถขายที่ขายทางได้หมด จะได้เงินก้อนโต รวมถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับ ซื้อบ้านซื้อที่ ซื้อรถซื้อทรัพย์สินอะไรก็ตามก็จะได้มีสิทธิ์ได้ซื้อสมใจนะครับผม ส่วนต่อไปมาดูอดีต อดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไร อดีตที่ผ่านมานะ ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องของการคิด อะไรเว่อร์ ที่ผ่านมาแสดงว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคิดฝันมาเยอะมีโครงการโปรเจกต์108,900แต่ถ้าถามว่ามันเกี่ยวข้องกับการออนไลน์จะดี เช่นอะไรเช่นการโฆษณา เช่นการทำโฆษณาเช่น โครงการธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงได้ถ้าต่อเมื่อมันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขายฝันโฆษณาหรือบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ สมมุตินะอันนี้ผมไม่รู้อะไรละเอียด แอปหาคู่พวกนี้เหมาะมากหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับคริปโตพวกนี้ก็เหมาะสำหรับไพ่ใบนี้การลงทุนแบบ เน้นนะการขายฝันการทำอะไรที่เป็นแบบ ทำดูให้ดูยิ่งใหญ่อลังการไว้ก่อนอ่ะ ยิ่งใหญ่อลังการบางทีตอนแรกอาจจะดูเหมือนของเด็กเล่น แต่ต่อไปมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่าเราสร้างภาพจินตนาการไว้ก่อนแล้วต่อไปมันจะกลายเป็นรูปธรรมมากขึ้นโดยที่เหมือนกับเราจินเหมือนกับกฎแรงดึงดูดอะไรพวกเนี้ยแต่มันจะกลายเป็นรูปธรรมโดยที่แบบเราไม่ทันคาดฝัน นี่คือการวาดฝันไว้ก่อน แต่ว่ามันจะได้ผลดีขึ้นมากขึ้นจนคือหมายถึงว่าไพ่นี้มันจะให้ผลเรื่องเกี่ยวข้องกับออนไลน์การทำอะไรที่แบบว่าบนอากาศ เช่นการ วาดเขียนบนอากาศจับเงินบนอากาศหรือบางทีการพูดไว้ก่อนแล้วมันจะกลายเป็นจริง อันนี้พอพูดให้เห็นภาพยากหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีจินตนาการนะครับผม คือการ แต่เราเรียกอย่างหนึ่งว่าธุรกิจขายฝันสำหรับบางอย่าง ไอ้พวกนี้ก็จะไปรุ่งเหมือนกันสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็คือราศีมีน ในช่วงที่ผ่านมาเร็วๆนี้ มันจะเกิดขึ้นแล้วแหละมันเกิดขึ้นไปแล้วแหละที่ว่าลงทุนหรือทำอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับคนบางคนที่เกิดราศีมีน แล้วไพ่นี้ตอบอะไรได้อีก จะบอกว่าแสดงว่าช่วงนี้คุณ เลือกทำอะไรบางอย่างแต่ยังเลือกไม่ถูกมีโอกาสก็หมายถึงการขายฝันแหละแต่ว่าช่วงนี้ฝันเยอะไปหน่อยบางคนฝันเป็นตุเป็นตะบางคนวางแผนนู่นวางแผนนี่แต่ยังไม่ได้ทำสักทีหรือบางคนมีเสน่ห์มากก็เป็นไปได้เสน่ห์คืออะไรก็อย่างเช่นมีเสน่ห์เยอะไปหมดเลยมีคนเข้ามารุมจีบหัวกันในบ้านไม่แห้งเช่นกัน ส่วนไพ่ใบที่2 Queen of Wands จริงๆนะจะบอกว่าช่วงเดือนมกราคมก็คือช่วงปัจจุบันในเดือนมกราคมเนี่ยโดยประมาณหรือเดือนธันวามกรา คุณควรทำความฝันให้เป็นรูปธรรมได้แล้ว action ได้แล้วเพราะว่าเนี่ย ฝันเกินบางทีสมมติว่าเป็นโปรเจกต์ขายฝันก็ได้บางทีคุณอาจจะมีโปรเจกต์ขายฝันร่วมกับใครหรืออะไรยังไง ทำไมผมถึงเรียกว่าโปรเจกต์ขายฝันเพราะว่ามันยังเป็นแค่ฝันอย่าไปเรียกว่าเป็นจริงแต่มันต้องทำไม่ใช่ว่าโปรเจกต์ขายฝันล้วนมันจะเป็นไปได้มันต้องมีเรื่องที่ ทำบ้างอ่ะ ต่อให้เป็นโปรเจกต์ขายฝันก็ต้องมีการทำนะครับผม มันต้องมีการทำไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลย จึงบอกว่าไพ่นี้คือลงมือทำลงมือทำลงมือทำ ในช่วงเดือนมกราคมไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งการ เทรดคริปโตมันก็ต้องลงมือทำถามว่าทำอะไรบางคนบอกว่าก็แค่กดซื้อขายลงทุนหุ้นลงทุนอะไรอย่างนี้ ทำอะไรไหม มันก็ต้องลงมืออะไรลงทุนศึกษาไงลงมือศึกษาว่าอะไรยังไงไม่งั้นก็เอจอไม่ เจ๊ง ก็เจ๊ง ก็ต้องมีการลงมือศึกษานะครับผมก็ต้องศึกษาหรือตัดสินว่าจะลงทุนตัวไหนตัวไหนตัวไหนมันต้องมีการลงทุนศึกษาซื้อหนังสือมาอ่านเรียนเข้าคอร์สมันก็ต้องมีการทำอะไรพวกนี้บ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่นี้คือช่วงเดือนเนี้ยช่วงเดือนมกราธันวาอะไรประมาณพวกเนี้ย ต้องมีการทำต้องมีการลุยงานต้องมีการอะไรหรือบางทีทำงานเป็นรูปธรรมจริงแต่จะมีคนคอยช่วยคุณไม่ต้องกลัวไม่ว่าคุณจะทำงานหรือว่าเป็นบริษัทใหญ่หรือว่าอะไรแล้วแต่หรือลงมือทำอะไรแล้วแต่มันจะมีแมวดำตัวนี้คอยกำกับคุณเหมือนกับเป็นโค้ชเป็นครูอาจจะเป็นโค้ชเป็นครูก็ได้เป็นสามีคุณก็ได้เป็นใครก็ได้ที่ว่าเขาจะมาคอยกำกับคุณ เป็นเพื่อนร่วมทาง เห็นไหมว่าเพื่อนร่วมทางเข้ามาแล้วไพ่นี้เลยเป็นไพ่เลเวอร์ สำหรับคนบางคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะหรือยังไม่มีเพื่อนร่วมทางเข้ามาในชีวิตเลย มันจะเป็นเลเวอร์ ก็คืออาจจะได้แต่งงานฟ้าผ่า มีเลเวอร์เข้ามาในชีวิตเป็นหุ้นส่วนชีวิตเนี่ยไพ่วันนี้คืออาจจะมีโครงการทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมด อาจจะเป็นแค่โครงการก็ได้นะแต่ว่า มันเริ่มเป็นรูปธรรม เห็นไหมว่าได้ทำงานได้เหนื่อยได้อะไรยังไงอันนี้ถ้าพูดสำหรับคนบางคนนะที่เป็นราศีมีน แล้วไพ่ใบสุดท้ายก็คือถ้าสมมติว่าคุณมีคนที่เข้ามาในชีวิตแบบแมวแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นรูปธรรมก็คือได้แต่งงาน เพราะฉะนั้นราศีมีน ช่วงปีเนี้ยเอาปีนี้เลยนะปี 2568 เนี่ย อาจจะได้แต่งงานสำหรับคนโสดหลายๆคนที่เป็นราศีมีนแต่ถ้าคนมีคู่แล้วทำไงคนมีคู่จะได้ขยายกิจการมากขึ้น ถ้าทำสิ่งของเกี่ยวข้องของฟุ่มเฟือยของอะไรที่บางอย่างเกี่ยวกับกิเลสคนอันนี้พอไปเดาเอง กิเลสคนพวกขายของฟุ่มเฟือยพวกเกี่ยวข้องกับของสวยงามของ ธุรกิจหาคู่ก็ได้เกี่ยวกับธุรกิจมอมเมาก็ได้มอมเมาอันนี้ไม่ใช่อะไรพวกนั้นนะแต่ก็ลองไปคิดเอาเองดูแต่ว่าเนี่ย มันคือภูเขาที่ตั้งต่างงานความคิดความอ่านของผู้คนที่อยากมีอยากได้ อะไรพวกเนี้ย ถ้าถามว่าใครทำอะไรพวกนี้อยู่ก็จะมีสิทธิ์รุ่งความต้องการของคน อาจจะเป็นปัจจัยสี่ก็ได้ว่าความต้องการของคนแต่ถ้าเหนือกว่าปัจจัยสี่ขึ้นไปแต่มันก็ยังอยู่ในความต้องการของผู้คนว่าจำเป็นว่าเฮ้ยฉันต้องการหรือของฟุ่มเฟือยอะไรพวกนี้ที่ว่าฉันต้องการว่าคนว่าต้องมีต้องได้อะถ้าเป็นปัจจัยสี่นี่อาจจะได้เหมือนกันแต่ว่า ยังไม่มันไม่กระตุ้นเร้าเท่าไหร่อ่ะเพราะว่ามันหมายถึงว่ามีความจริงมันจำเป็นต้องมีของที่คนมันเขียนว่าจำเป็นต้องมีอ่ะ ประมาณเนี้ย เนี่ยจะทำได้ลูกมากในช่วงในช่วงปี 2568แต่ว่าไพ่ใบนี้คือเห็นไหมสองคนต่อให้เป็นยังไงสองคนนี้มันจะมีหุ้นส่วนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตหรือจะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจแต่มันจะได้ร่วมมือกันถ้าเป็นคนที่ มีคู่แล้วก็อาจจะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจถ้าเป็นคนที่ยังไม่มีคู่อาจจะเป็นหุ้นส่วนชีวิตหรือได้ทำอะไรใหญ่ขึ้นหรือเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจก็ได้ตัดสินใจว่าจะทำอะไรดีหรือลงมือต่อหรือว่าจะไม่ลงมือหรือยังไงเป็นช่วงเวลาแห่งทางเลือกเพราะคนรักหรือคู่ครองที่เข้ามาในชีวิต ก็เป็นทางเลือกของคุณเช่นกันจบไปแล้ว ใครต้องการดูลายมือพระยิซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระ26ใต้ข้อความด้านคลิปนะครับผม หรือเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านคลิปก็ได้ไลน์ทาระ26เป็น ช่องทาง add friend นะครับผม add friend ไลน์ทาระ26เป็นเพื่อนกันนะครับผมหรือจะเป็น Line OA เป็นลิงก์ไลน์เป็นลิงก์ก็เป็นทักลิงก์มาเป็นช่องทางธุรกิจมันจะรับเพื่อนได้ไม่จำกัดถ้าเป็น Line OA ก็ทักลิงก์มา Line OA ใต้ข้อความด้านล่างที่ YouTube เป็นลิงก์นะครับผม ก็ ถ้าเป็น Line ทาระ26ก็มันจะรับได้จำกัดแต่ว่า มันก็ยังรับได้อยู่นะตอนนี้ยังรับได้อยู่ช่วงนี้นะก็ยังรับได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็น Line ทาระ26เอ้ย Line OA มันก็รับได้ไม่จำกัดมันเป็นช่องทางธุรกิจก็แล้วแต่นะครับผมก็แต่ถ้า Line ทาระ26ก็เป็นเพื่อนกัน ส่วน ใคร ผมจะบอกว่า เวลาดูเนี่ยผมดูผ่านทางโทรไลน์ผมไม่เหมือนว่าดูคนอื่นทั่วไปก็ผมเต็มที่ผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่กับปัญหาของคุณไปแบบโทรไลน์ส่วนตัวกันเลยนะครับผมแบบ speakerphone ส่วนตัวทั้ง Line OA ทั้ง Line 226นะครับผม ผมมีประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินูปถัมภ์เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่ก็เป็นประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินูปถัมภ์ด้านลายมือพี่ซีโงเฮงนะครับผมก็ เต็มที่นะครับผมก็เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีประกาศการจบจาก เขาเรียกว่าสมูลนิธิเซนคาเบียนเป็นด้านการโค้ชแล้วก็ศาสตร์ Neuro Linguistic Programming เป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายศาสตร์การโค้ชนะครับผม ก็นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ส่วนใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็มีลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบสี่อย่างจุใจเต็มที่แบบ VIP ก็ราคา มันสูงนะแบบ VIP แต่ก็ยังไงก็ราคายุติธรรมนะครับผม VIP ก็เต็มที่ส่วนตัวแบบเห็นกันเป็นโค้ชกันเป็นที่สำนักงานเลยชุดใหญ่ทั้งหมด4อย่างจุใจที่สำนักงานกับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจังหวัดชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานต้องแบบธรรมดาแบบ ลายมือพี่ซีจากการเรียนชั่วโมงครึ่งกับแบบ VIP ลายมือพี่ซีของตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมแบบ VIP ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมจะเป็นกำลังใจด้วยก็ขอเราช่องของที่อยู่มาได้ถ้าหากใครยังมาที่สำนักงานหรือขอรายละเอียดมาได้นะครับผม หรือจะมาทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กดถูกใจเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดีจะส่งไปเรื่อยๆให้ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ